บ้านเติมใจค่ะ ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกค่ะ มีส่วนลดให้อยู่ 250,000 บาทผ้าม่านโปร่งทึบให้ทั้งหลังเลยค่ะ เคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจานอีก 2 หลุม ชุดเครื่องนอนอินเด็กซ์ฟังขนาดนี้ราคาบ้านอยู่แค่3ล้าน1เองค่ะ นี่ยังไม่ได้หักส่วนลดเลยนะคะ
ถูกสุดๆ สำนักงานขายเราเปิดทุกวันเลยค่ะ สามารถ walk in เข้ามาได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ
มาติดตามข่าวที่คุณต้องรู้ข่าวที่คุณต้องติดตามกับดิฉันเตชิเตชิตาทาง 10 Channel ค่ะแน่นอนค่ะใกล้ที่จะเข้าสู่เทศกาลแห่งความรักกันแล้วนะคะทางทีมข่าวของเราก็ไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเทศกาลวาเลนไทน์มาฝากทุกท่านค่ะโดยข่าวแรกนะคะเป็นเรื่องราวของฤดูกาลแห่งรักที่วังน้ำเขียวเขาได้จัดงานเบญจมาศบานในม่านหมอกครั้งที่ 20 เข้าชมฟรีนะคะพร้อมกับเชิญชวนคู่รักมาจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นายประกอบสิริวงษ์เทาสะอาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2565 จะมีการจัดงานเบญจมาศบานในม่านหมอกครั้งที่ 20 บริเวณแปลงปลูกเบญจมาศบริเวณด้านข้างที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.ไทยสามัคคีเนี่ยแหละค่ะอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเป็นการเข้าชมฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะงานดังกล่าวจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วค่ะโดยทางด้านของอบต.ไทยสามัคคีและกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกเบญจมาศซึ่งมาร่วมกันปลูกต้นเบญจมาศจำนวนกว่า 20,000 ต้นบนแปลงในพื้นที่กว่า 5 ไร่ขณะนี้เริ่มออกดอกอย่างสวยงามรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะมาถึงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบายและโรแมนติกที่ได้รับการขนานนามว่าโอโซนวังน้ำเขียวค่ะและไฮไลท์สำคัญนะคะเขาได้มีการเชิญชวนคู่รักมาร่วมจดทะเบียนสมรสในงานเบญจมาศบานในม่านหมอกนะคะครั้งที่ 20 ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะซึ่งตรงกับเทศกาลวันแห่งความรักเขาจะมีการจัดทั้งสถานที่แล้วก็ห้องพักให้กับคู่ที่มาจดทะเบียนสมรสในวันดังกล่าวฟรีคู่ใดนะคะสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 094-531-3663 ย้ำอีกครั้งค่ะ 094-531-3663 ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะคะคณะผู้จัดก็ได้ใช้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้เข้าชมงาน อาทิต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนจำนวน 2 เข็ม พร้อมแสดงตรวจผล ATK เป็นลบ ซึ่งหมายถึงการไม่ติดเชื้อในช่วงก่อนเข้าชมงานเป็นระยะเวลา 72 ชั่วโมง สำหรับงานนี้นะคะจะมีพิธีเปิดงานจะมีขึ้นก็คือในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 17 นาฬิกานั่นเองค่ะเชิญชวนคู่รักนะคะที่มี plan ที่จะจดทะเบียนสมรสกันอยู่แล้วนะคะไปสร้างความทรงจำดีๆได้ที่งานนี้เลยนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะสำหรับการต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นอันซีนโคราชน่าไปน่าสัมผัสนะคะที่แพริมน้ำ P&P บ้านดอนอีลุ่มรับวาเลนไทน์ค่ะในวันที่ 13 14 และ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะพาคู่รักมารับฟรีไปเลยโกโก้สตรอเบอรี่คนละแก้วไปเลยค่ะ คุณปาร์คพันลบงามตรงค่ะและคุณแจนพิมสุดาห้อยไทยสงเจ้าของร้านแพริมน้ำ P&P บ้านดอนอีลุ่มได้ออกมาเล่านะคะว่าเดิมทีเนี่ยเขาทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแต่พอคุณแม่เริ่มอายุมากขึ้นแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดเพื่อที่จะได้ดูแลคุณแม่พร้อมทั้งนะคะยังอยากที่จะพัฒนาบ้านเกิดตัวเองเนี่ยให้เป็นที่รู้จักโดยมองว่าเขามีที่ติดกับลำน้ำสะแทดเลยมีแนวคิดค่ะที่อยากจะทำแพริมน้ำให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆเพราะว่าร้านอาหารทั่วไปก็มีเต็มไปหมดแต่ว่าร้านที่เป็นแบบเป็นแพนะคะยังไม่มีในพื้นที่อำเภอประทายช่วงแรกเนี่ยแค่ทำแพนั่งเล่นเฉยๆก่อนที่จะพัฒนาทำเมนูอาหารเพิ่มขึ้นซึ่งมีทั้งปลานึ่งค่ะปลานึ่งมะนาวนะคะยำหมูยอต้มยำรวมมิตรน้ำข้นกุ้งแช่น้ำปลาข้าวผัดกุ้งส่วนเมนูที่ขายดีดีเลยนะคะนั่นก็คือเมนูปลาทอดสมุนไพรกับยำปลาดุกฟูโดยทุกเมนูคุณแม่จะเป็นคนลงมือทำเองทั้งหมดค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นกาแฟโกโก้ชาเขียวชาไทยและที่สำคัญค่ะในช่วงวันวาเลนไทน์ตั้งแต่วันที่ 13 14 และ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ท่านใดคู่ใดพามากันเป็นคู่รักนะคะมากันเป็นคู่คู่รับฟรีไปเลยค่ะโกโก้แล้วก็สตรอเบอรี่รับไปเลยคนละแก้วส่วนใครที่อยากไปสัมผัสบรรยากาศแนวธรรมชาตินะคะก็ไปกันได้ค่ะร้านเนี่ยตั้งติดกับลำน้ำสะแทดตำบลตลาดไทรอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาเปิดบริการทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกาเบอร์โทรศัพท์สามารถสั่งจองสอบถามล่วงหน้าได้นะคะที่เบอร์ 084-287-9972 ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ คู่รักคู่ไหนที่ยังไม่มีสถานที่ไปนะคะสองข่าวที่เรานำเสนออาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้คุณได้สร้างความจดจำดีๆ และสำหรับช่วงเทศกาลวันแห่งความรักนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีรักดีๆ ไม่ว่าจะเป็นรักในรูปแบบใด รักพ่อรักแม่ รักลูก รักเพื่อน หรือว่ารักกับคนรักนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ